บทที่หกสิบหกรู้อะไรไม่สู้รู้วิชา เป็นวันที่อาจารย์ชิดมาอยู่วัดป่ามะม่วงครบเดือนพอดีเขาตื่นนอนตอนตีสี่เช่นเคยไหว้พระสวดมนต์แล้วก็เริ่มเดินจงกรม อยู่ภายในกุฏิเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง จากนั้น จึงกำหนดนั่ง รู้สึกจิตตั้งมั่นได้เร็วกว่าทุกครั้ง อาการพองยุบชัดเจนเป็นจังหวะแม้จะรู้สึกปวดที่กกหูข้างขวา หากก็สามารถใช้สติข่มเวทนาได้ บัดนี้เขาไม่ต้องตั้งนาฬิกาปลุก เพราะจิตสามารถรู้ได้เองว่าถึงเวลาที่กำหนดแล้วหรือยัง เป็นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นได้แต่เฉพาะกับผู้ที่ฝึกจิตไว้ดีแล้วเท่านั้น อีกสิบห้านาทีครบชั่วโมง ภิกษุสูงวัยรู้สึกปวดที่แผลเป็นกำลัง ปวดราวกับว่าจะไม่สามารถทานทนได้ น้ำเหลืองไหลออกมามากผิดปกติ จนเสื้อที่สวมอยู่เปียกชื้น แล้วยังไหลเลยไปเปียกกางเกงอีกด้วย ช่วงเวลาแห่งความทุกข์ทรมานนั้น เขารวบรวมสติตั้งจิตอธิษฐาน สาธุ ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ และบารมีของท่านพระครูเจริญแห่งวัดป่ามะม่วง หากทุกขเวทนาที่ข้าพเจ้ากำลังได้รับอยู่นี้ มีสาเหตุมาจากกรรมที่ข้าพเจ้าได้เคยทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นชาตินี้หรืออดีตชาติ ขอให้ข้าพเจ้าสามารถระลึก นึกย้อนไปถึงกรรมนั้นได้ เพื่อจะขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร ขอให้ข้าพเจ้าจงหมดเวรหมดกรรมในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเทอญ สิ้นคำอธิษฐาน ภาพยนตร์แห่งอดีตที่ตัวเขาเป็นผู้แสดงก็ฉายชัดขึ้นในมโนภาพ เป็นชายอายุสามสิบกำลังขมักเขม้นเรียนวิชาที่อาจารย์กำลังสอน คนคนนั้นคือตัวเขาเอง เมื่อสามสิบปีที่แล้ว เขาได้ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทที่ประเทศฟิลิปปินส์ ในสาขาวิชาการเกษตรในหลักสูตร มีวิชา วิธีการฆ่ารวมอยู่ด้วย และในการเรียนนักศึกษาจะต้องลงมือฆ่าสัตว์กันคราวละ หลายๆตัว สัตว์ที่จะนำมาเป็นอาหารเช่นเป็ดไก่หมูและวัว เขาจำได้ว่า กว่าจะจบหลักสูตร ได้ฆ่าสัตว์เหล่านี้ไปเป็นนับร้อยๆชีวิต โดยการใช้มีดปลายแหลมแทงที่บริเวณคอ ผลกรรมอันนี้จึงทำให้เขาเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง โชคดีที่เขาไม่ได้นำวิชานี้มาเปิดสอนนักศึกษาในเมืองไทย มิฉะนั้นก็คงก่อกรรมทำเข็ญมากกว่านี้ ภาพยนตร์แห่งอดีตฉายจบลง เขาจึงตั้งจิตอธิษฐานแผ่เมตตาและอุทิศส่วนบุญให้แก่สรรพสัตว์ที่ตนเคยฆ่า และคงจะได้ผล เพราะเขาได้ยินชัดเจนเสียงที่ก้องอยู่ในโสตประสาทว่า อโหสิ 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 สาธุ อนุโมทามิ สิ้นเสียงเจ้ากรรมนายเวร อาการปวดแผลหายวับไปราวกับไม่เคยรู้สึกเจ็บปวดเช่นนี้มาก่อน จิตของบุรุษสูงวัยรับรู้หมด เวลาของการนั่งแล้ว เขาจึงกำหนดลืมตา เอามือคลำที่ใต้กกหูขวา ก็ไม่ปรากฏว่ามีแผล แถมเสื้อผ้าเปียกชื้นก็แห้งสนิท ไม่มีกลิ่นชวนให้ขยะแขยงใดๆหลงเหลืออยู่ อารามดีใจเขาส่งเสียงเรียกนายสมชาย และนายขุนทองดังลั่นกุฏิ สมชาย ขุนทองมานี่หน่อย นายขุนทองเข้ามาก่อน เพราะอยู่ใกล้ ส่วนนายสมชายนั้น เมื่อไม่ได้ทำหน้าที่หิ้วปิ่นโตตามหลังท่านพระครูในเวลาที่ท่านออกบิณฑบาต จึงถือโอกาสนอนตื่นสาย และไม่เคยได้ยินเสียงเรียกของบุรุษวัยหกสิบ อาจารย์เรียกหนูเหรอฮะ ชายหนุ่มถาม ถูกแล้ว ช่วยขึ้นไปเรียนหลวงพ่อทราบหน่อยว่าผมมีธุระจะพบด่วน ฮ่า แต่หนูขออนุญาตล้างหน้าแปรงฟันก่อนได้ไหมฮะ เขาต่อรอง และแล้วก็ต้องเปลี่ยนใจ เมื่อเห็นท่าทางรีบร้อนของอีกฝ่าย ตกลงฮะ หนูจะขึ้นไปเรียนเดี๋ยวนี้ เขาหายขึ้นไปอึดใจหนึ่งแล้วก็ลงมา หลวงลุงบอกให้ขึ้นไปได้เลยฮะ อาจารย์ชิดจึงขึ้นไปกราบท่านพระครูสามครั้ง อย่างสำนึกในบุญคุณ เขาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เจ้าของกุฏิฟัง รู้สึกปีติจนน้ำตาใสๆเอ่อหน่วยทั้งสอง อาตมาขออนุโมทนา โยมหมดเวรหมดกรรมแล้ว กรรมเก่าใช้หมดแล้ว กรรมใหม่ก็อย่าสร้างอีก อาตมาหมายเฉพาะกรรมชั่วนะ อย่าไปสร้างอีก ถ้าจะสร้างก็ขอให้สร้างกรรมดี เข้าใจหรือเปล่า เข้าใจครับ ผมเข็ดแล้วครับหลวงพ่อ เข็ดจริงๆ ไม่นึกเลยว่าเวรกรรมจะให้ผลทันตาเห็นในชาตินี้ ผมลืมไปสนิทเลยครับว่า ได้ทำกรรมนี้ไว้ ก็มันผ่านมาตั้งสามสิบปีแล้วนี่ครับ บุรุษสูงวัยว่า นั่นสิ อย่าว่าแต่สามสิบปีเลย แค่ผ่านไปเมื่อวานบางคนก็ลืมเสียแล้วจริงไหม จริงครับ แต่หลวงพ่อครับ ผมสงสัยเหลือเกินว่าทำไมแผลจึงหายเร็วนัก ตอนเริ่มนั่งสมาธิผมก็ยังปวดแทบทนไม่ไหว แต่บทจะหายก็หายไปโดยไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้ แม้แต่กลิ่นก็ไม่เหลือ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นล่ะครับ ก็อาตมาเคยบอกแล้วไม่ใช่หรือว่า โรคกรรมนั้นไม่เหมือนกับโรคทั่วๆไป ถ้าเจ้ากรรมนายเวรเขายังอาฆาต หมอก็รักษาให้หายไม่ได้ แต่พอเข้าอโหสิโรคก็หายไปเอง อย่าไปสงสัยเลยเป็นเรื่องของกรรมวิสัย นะพระพุทธองค์ท่านตรัสห้าม เพราะอจินไตยเรื่องนี้อาตมาเคยพูดไปครั้งหนึ่งแล้ว โยมคงจำได้ ครับจำได้ ถ้าเช่นนั้นผมเห็นจะต้องเลิกนิสัยเพราะเดี๋ยวจะเป็นผู้ที่มีส่วนแห่งความบ้า ดังที่พระพุทธองค์ตรัส เขายิ้มทั้งน้ำตา เอาละใกล้เวลาอาหารเช้าแล้วไปเตรียมล้างหน้าล้างตากันก่อน เดี๋ยวอาตมาจะลงไปสรงน้ำเหมือนกัน แล้วหลวงพ่อไม่ปวดขาหรอครับ เวลาเดินขึ้นเดินลงนะครับ ปวดก็ต้องทนเอานี่ก็โรคกรรมเหมือนกัน แต่อาตมา ลงวันละครั้งเท่านั้นตอนเย็นก็งดสรงน้ำใช้เช็ดตัวแทน อาจารย์ชิดกำลังจะลงมาข้างล่างนายสมชายก็เดินออกมาจากห้องพอดี เห็นท่าทางสดชื่นเบิกบานของอีกฝ่ายหนึ่งจึงเอ่ยทัก มาหาหลวงพ่อแต่เช้าเลยมีธุระอะไรพิเศษเหรอครับ ผมหมดเวรหมดกรรมแล้วดูสิ แผลที่กกหูหายสนิทเลยแถมไม่มีกลิ่นที่น่ารังเกียจด้วย ต้องขอขอบใจสมชายกับขุนทองที่ช่วยดูแลผมอย่างดี ต่อไปนี้ผมจะเดินไปรับประทานอาหารที่โรงครัวเอง ไม่ต้องลำบากเอามาให้ผม ขอเริ่มตั้งแต่มื้อนี้เลย คนหายปวดพูดจ้อยๆผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ศิษย์วัดแสดงมุทิตาจิต เมื่อเห็นเขาพ้นทุกข์พ้นร้อน งั้นเดี๋ยวคุณล้างหน้าล้างตาแล้วจะได้ไปนำอาหารมาถวายหลวงพ่อ ขออนุญาตให้ผมไปช่วยยกด้วยนะตอนนี้ผมไม่มีกลิ่นที่น่ารังเกียจแล้ว คนสูงวัยอาสา อยากทำหน้าที่นี้มานาน นับแต่ท่านพระครูได้รับอุบัติเหตุออกบิณฑบาตไม่ได้ แต่เมื่อนึกถึงกลิ่นที่ไม่พึงปรารถนาของตนเองก็ต้องงดอดใจไว้ หลวงพ่อจะลงเดี๋ยวนี้เลยหรือเปล่าครับผมจะได้ช่วยประคองลงไป นายสมชายจึงตอบแทนท่านพระครูว่า คงไม่ต้องบังคับอาจารย์ ขนาดผมจะช่วยท่านยังไม่ยอมเลย บอกเดี๋ยวชดใช้กรรมไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็ต้องตามใจท่าน ศิษย์วัดอดกระแนะกระแหนเสียไม่ได้ เอาละเอาละอย่ามัวพูดมากอยู่เลยจะทำอะไรก็รีบๆไปทำซะ ฉันจะใช้เวลาตอบจดหมายอีกสักสามฉบับ แล้วก็จะลงไปล้างหน้า จะได้ไม่ต้องแย่งกันใช้ห้องน้ำ ชายหนุ่มจึงลงมาทำธุระที่ห้องน้ำใต้บันได อาจารย์ชิดกราบท่านพระครูสามครั้ง แล้วจึงเดินตามลงมา ครั้นเห็นนายขุนทองกำลังเก็บที่นอนให้ตน ก็รีบเข้าไปช่วย ขอโทษที ผมรีบขึ้นไปหาหลวงพ่อ เลยไม่ทันได้เก็บที่หลับที่นอนให้เรียบร้อยเสียก่อน ไม่เป็นไรค่ะ อาจารย์คงมีเรื่องด่วนจะคุยใช่ไหมฮะ คนถามอยากรู้ ก็ด่วนเหมือนกัน แต่เรียบร้อยแล้ว ผมเพียงจะไปกราบเรียนท่านว่าผมหายแล้ว นี่คุณดูสิ แผลใต้กกหูข้างขวาผมหายสนิทเลย อัศจรรย์เหลือเกิน พูดพร้อมกับเอียง หน้าให้เขาดูตรงที่เคยเป็นแผล อุ้ย จริงๆด้วย แล้วกลิ่นก็หายไปด้วย อาจารย์ไปทำยังไงฮะ ผมก็ปฏิบัติตามที่หลวงพ่อท่านแนะนำ เป็นเพราะบารมีของท่านแท้ๆ ที่ทำให้ผมหายจากโรคร้าย เหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลยนะเนี่ย งั้นอีกไม่นานอาจารย์ก็คงกลับไปอยู่บ้าน ใช่ไหมฮะ หนูคงคิดถึงอาจารย์แย่เลย เมื่อพูดถึงบ้าน อาจารย์วัยหกสิบรู้สึกคิดถึงภรรยาและลูกๆขึ้นมาทันที ความขุ่นข้องหมองใจ ที่เคยมีต่อพวกเขาก็พลันมลายไปสิ้น ผมก็คงคิดถึงที่นี่เหมือนกัน โดยเฉพาะหลวงพ่อ งั้นอาจารย์ก็อย่าเพิ่งกลับสิฮะ อยู่อีกสักเดือนสองเดือน ชายหนุ่มชวนให้เขาอยู่ต่อ ผมตั้งใจอยู่จนกว่าหลวงพ่อจะหายเป็นปกติ อยากช่วยแบ่งเบาภาระของท่าน เพื่อทดแทนบุญคุณที่ท่านชุบชีวิตใหม่ให้กับผม หลังจากนั้น ก็ว่าจะกลับไปเยี่ยมบ้านสักพัก ใกล้เข้าพรรษาจะกลับมาบวชที่วัดนี้ ผู้สูงอายุวางแผนชีวิต หนูขออนุโมทนาด้วยนะฮะ แล้วก็ดีใจ ที่จะมีคนมาช่วยงานหลวงลุง ห้องน้ำว่างแล้ว เชิญอาจารย์เถอะฮะ เมื่ออาจารย์ชิดหายเข้าไปในห้องน้ำ นายขุนทองก็จัดการกวาดถูกุฏิชั้นล่างจนสะอาดสะอ้าน ส่วนชั้นบนก็เป็นหน้าที่ของสมชาย เพราะแบ่งงานกันแล้ว ขุนทองวันนี้เองไม่ต้องไปช่วยข้ายกสำรับหลวงพ่อนะ อาจารย์เขาจะจัดการเอง นายสมชายลงมาบอกกล่าว ดีสิพี่แบบนี้ขุนทองก็สบม อะไรของเองวะสบมอะไร อุ้ยพี่นี่เฉยเฉยสบมก็ย่อมาจากสบายมากไง หนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดเฉลย อาจารย์ชิดออกมาจากห้องน้ำและเช็ดหน้าเช็ดตาแห้งแล้ว นายสมชายจึงเอ่ยชวน ไปกันหรือยังครับ แล้วขุนทองล่ะ บุรุษสูงวัยถาม สองคนก็พอฮะ หนูจะจัดถ้วยจัดจานขึ้นไปก่อน เขาตอบ คนทั้งสองจึงเดินมุ่งหน้าไปยังโรงครัว เพื่อนำภัตตาหารมาถวายท่านพระครู หลังอาหารเช้า อาจารย์ชิดและนายสมชายขึ้นไปช่วยงานท่านเจ้าของกุฏิ อย่างเคย จดหมายเพิ่มจำนวนมากขึ้นในแต่ละวัน และคนที่เขียนมาแล้วก็ล้วนแต่ขอให้ท่านช่วยแก้ปัญหา ช่วยดับร้อนผ่อนทุกข์ บางก็พรรณนาถึงความคับแค้นใจ ที่สามีไปมีหญิงอื่น ไม่มีสักฉบับเดียวที่ท่านอ่านแล้วจะเกิดความชุ่มชื่นระรื่นจิต ด้วยไม่มีใครเขียนมาบอกว่า หนูมีความสุขแล้ว หนูรวยแล้ว สามีหนูดีแล้ว ลูกก็ดีแล้ว หนูไม่มีปัญหาใดๆไม่เดือดเนื้อร้อนใจเหมือนคนอื่นเขา เพราะลูกเขาดีผัวก็ดีคนใช้ก็ดี ท่านอยากจะได้รับจดหมายในทำนองนี้บ้าง หากก็ไม่มีเลย เพราะถ้าเขามีความสุขกันแล้วเขาก็จะไม่นึกถึงท่าน คนที่คิดถึงท่านก็คือคนมีทุกข์คนมีปัญหา ภิกษุรูปหนึ่งกับฆราวาสสองคน เพิ่งจะช่วยกันตอบจดหมายไปได้ฉบับเดียว นายขุนทองก็ขึ้นมารายงาน หลวงลุงฮะ ท่านรัฐมนตรีมาขอพบฮะ รัฐมนตรีไหนล่ะ ท่านถามเพราะวัดนี้มีรัฐมนตรีมาหลายคน อดีตรัฐมนตรีบ้างรัฐมนตรีปัจจุบันบ้าง รัฐมนตรีอนาคตบ้าง โดยเฉพาะประเภทหลังนี้มีมากที่สุด เพราะใครๆก็ฝันอยากจะเป็นรัฐมนตรีกันทั้งนั้น คนที่เคยมาเลี้ยงเพลเมื่อวันที่หลวงลุงไปเผาศพป้าเนยนะฮะ หลานชายตอบ นายสมชายรีบแย้งว่า ไม่ใช่ป้าเนยหรอกขุนทองป้านวลศรีต่างหาก คนชื่อเนยเป็นลูกสาว เอ็งไปแช่งเขาซะแล้ว ระวังบาปจะกินหัวเอง อ้าวไงเป็นงั้นไปได้ ก็หนูไม่รู้จักตัวเคยได้ยินแต่ชื่อ เลยไม่รู้ว่าคนไหนเป็นแม่คนไหนเป็นลูก จะให้ลูกตายก่อนแม่ซะแล้ว แต่ความจริงยังอยู่ทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละ ยังไม่มีใครตายสักคน ศิษย์วัดว่า มีก็ลูกเขยเข้าไงล่ะ คราวนี้คนที่แย้งคือท่านพระครู อ้าวทำไมถึงได้กลับตาลปัตรอย่างนั้นล่ะ เขาถามนายสมชาย เห็นหลวงพ่อบอกว่าเป็นเรื่องของกรรม เขาก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไรนักหรอก เองอยากรู้ไปถามหลวงพ่อเอาเอง ศิษย์วัดจัดการโยนกลองไปที่ท่านพระครู มัวเถียงกันอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวรัฐมนตรีท่านก็คอยแย่ ลงไปเรียนท่านว่า ข้าให้ขึ้นมาข้างบนนี้ ท่านเจ้าของกุฏิออกคำสั่ง นายขุนทองจึงลงมาข้างล่างเพื่อเรียนให้รัฐมนตรีทราบ ถ้าเช่นนั้นผมจะลงไปข้างล่างก่อนนะครับ เผื่อท่านจะมีอะไรคุยกับหลวงพ่อเป็นพิเศษ อาจารย์ชิดพูดอย่างคนมีมารยาท ไม่ต้องหรอกโยมท่านเพียงแต่จะมาบอกว่า จะมาเลี้ยงเพลเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณหญิง จริงเหรอครับ ทำไมหลวงพ่อทราบ เดี๋ยวโยมก็คอยดูก่อนแล้วกัน ว่าเหมือนกับที่อาตมาพูดไว้หรือเปล่า พอดีกับรัฐมนตรีเดินมาถึงพร้อมผู้ติดตาม ซึ่งแต่งเครื่องแบบนายตำรวจยศพันเอก คนทั้งสองกราบท่านสามครั้ง เจริญพรท่านรัฐมนตรี อาตมาต้องขอประทานโทษ ที่ต้องให้ขึ้นมาข้างบนนี้ เด็กเขาคงเรียนท่านให้ทราบแล้วว่าเพราะเหตุใด ท่านหมายถึงนายขุนทอง ครับเขาบอกว่าหลวงพ่อตกบันไดขาหัก ทำไมหลวงพ่อไม่ไปหาหมอล่ะครับ อาตมาไม่ชอบโรงพยาบาลขึ้นชื่อว่าโรงอาตมาไม่อยากเข้าสักอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมโรงพยาบาลโรงพักโรงศาล หรือว่าโลงศพ ท่านพูดแล้วก็หัวเราะ ผมก็ไม่ชอบครับ ไม่ชอบสี่โรงหลัง แต่โรงแรกชอบครับนี่ก็กำลังจะเดินทางไปเชียงใหม่ ไปนอนโรงแรมนั่นแหละ นายขุนทองยกถาดเครื่องดื่มขึ้นมาบริการเป็นกาแฟร้อนส่งกลิ่นหอมฉุย ทำไมเอามาแค่สองถ้วยล่ะ ท่านมากันสามคนนะ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงบอกหลานชาย หลวงลุงตาฝาดมั้งฮะ ท่านมากันแค่สองคนเท่านั้น ก็หนูเห็นกระตานี่นา สงสัยจะต้องเปลี่ยนแว่นใหม่แล้วล่ะฮะหลวงลุงเนี่ย ตาข้าไม่ฝาดหรอกขุนทองไปชงกาแฟมาอีกถ้วยหนึ่ง และไปบอกตุ๊กตาที่นั่งอยู่ในรถของท่านรัฐมนตรีมาที่นี่ หลวงพ่อบอกให้เชิญมาดื่มกาแฟก่อน รัฐมนตรีสบตากับผู้ติดตามและต่างก็ทำหน้างงงวย ก็อุตส่าห์ซ่อนแม่หนูคนนั้นไว้ในรถเบนซ์มีม่านลูกไม้ปิดบังกระจกอย่างมิดชิด เหตุไฉนท่านจึงมองเห็น มิหนำซ้ำ รถยังจอดอยู่ลานวัดโน่น ทำไมหลวงพ่อทราบล่ะครับ รัฐมนตรีและผู้ติดตามถามขึ้นพร้อมกันโดยมิได้นัดหมาย ทำไมอาตมาจะไม่ทราบล่ะ ท่านพระครูถามยอกย้อน เด็กของผู้กำกับเขารัฐมนตรีรีบโยนความผิดให้กับคนที่ขับรถให้ฝ่ายนั้นโยนกลับอย่างแยบยลด้วยการตอบว่า ครับเด็กของผมเอง ผมเป็นคนเลือกสรรมาให้ท่าน และท่านก็โปรดปรานมากเลยครับ เป็นวาสนาของเด็ก ตอนนี้ท่านรัฐมนตรีอายุเท่าไร ท่านเจ้าของกุฏิถาม หกสิบเอ็ดครับ แล้วแม่หนูคนนั้นล่ะ พันตำรวจเอกรีบตอบแทนเจ้านาย สิบหกครับอายุเท่ากันนะครับหลวงพ่อเพียงแต่ตัวเลขสับที่กัน หกสิบเอ็ดกับสิบหก คนตอบหวังในใจเพียงแต่ตัวเลขสับกันหกสิบเอ็ดกับสิบหก คนตอบหวังเอาใจเจ้านาย แบบนี้ ถ้าจะว่าเป็นลูกสาวก็คงอ่อนไป เป็นหลานสาวกำลังพอเหมาะท่านเล่นข้ามสองรุ่นเลยนะ ท่านพระครูสัพยอก โทษหลวงพ่อครับ ผมเป็นคนไม่ชอบขัดใจใคร เขาให้อะไรมาก็ต้องรับไว้หมดถ้าหลวงพ่อจะว่าก็ต้องว่าผู้กำกับเขานะครับเอาละเอาละไม่ต้องเถียงกัน ว่าแต่ว่าที่มาเนี่ยมีธุระอะไรกับอาตมาหรือเปล่า มีครับ คือคุณหญิงเขาให้มากราบเรียนหลวงพ่อว่า วันที่สามสิบเอ็ดเดือนเนี้ย เขาจะมาเลี้ยงเพลครับ วันครบรอบวันเกิดเขา ทุกปีก็เลี้ยงฉลองกันที่บ้าน มาปีเนี้ยเขาอยากจะเปลี่ยนสถานที่ เขาบอกมาคราวนั้นแล้วติดใจ หลวงพ่อเทศเก่ง พอดีกับนายขุนทองขึ้นมารายงานว่า สาวน้อยแรกรุ่นดารุณี ไม่ยอมมา คงจะอับอายขายหน้า เป็นเมียคนอายุคราวปู่คราวตา เป็นเมียลับๆเสียด้วย งั้นผมต้องกราบลาละครับ รัฐมนตรีเอ่ยลาเพราะห่วงว่าสาวน้อยจะรอนาน นายขุนทองตามไปส่งถึงรถ ไม่ได้คิดจะประจบประแจงรัฐมนตรี แต่เพราะติดใจในความงามของสาวแรกรุ่น หนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดตั้งจิตอธิษฐานว่า เจ้าประคุณชาติหน้าฟ้าใหม่ขอให้ขุนทองสวยอย่างนี้บ้างเถิด คนสมัยนี้เขาให้ของกำนัลกันแปลกๆนะโยมนะ ท่านพระครูพูดกับนายชิด หลังจากรัฐมนตรีและผู้ติดตามลงไปแล้ว ครับ และพวกข้าราชการสมัยนี้ ก็เอาใจเจ้านายกันเก่งเหลือเกิน บางคนรู้กระทั่งวันเกิดของเมียน้อยนาย แต่ของเมียตัวเองกลับไม่รู้อย่างนี้ละมั้งอาตมาถึงได้ยินเขาแปลงกลอนของสุนทรภู่ ให้เข้ากับยุคสมัย สุนทรภู่ท่านแต่งไว้ว่า รู้อะไรไม่สู้รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี เขาก็มาแปลงเสียใหม่ เป็นรู้อะไรไม่สู้รู้วิชา รู้เลียขาเลียแข้งตำแหน่งดีท่านเจ้าของกุฏิพูดยิ้มยิ้ม